สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยจะพาพี่น้องมา เฮ็ดอ่อมไก่จ้าอ่อมไก่บ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้องใส่ผักหลายๆใส่ผักชีลาวเฮาเนาะพี่น้อง อันดับแรกแม่ใหญ่จอยก็จะใส่น้ำลงไปจ้าเพื่อที่จะผัดเครื่องแกงเนาะที่เฮาได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องแกงก็จะมีกระเทียม หัวหอม ตะไคร้ พริกจินดาแดงข่านะคะเนาะ เดี๋ยวจ้ะ คั่วให้เกิดกลิ่นหอมก่อนจ้ะพี่น้องจ้า คั่วเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมก่อนนะคะเนาะ แม่จอยคืออยากกินแม่จ้าพี่น้องจ้าอ่อมไก่บ้านจ้า จ้าคั่วให้เกิดกลิ่นหอมก่อนนะคะเนาะ พอเครื่องกลิ่นหอมดีเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาไก่ลงไปคั่วนะคะพี่น้อง นี่จ้า วิธีการเฮ็ด ขั้นตอนบางคนก็อาจสิใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะน้ำมันพืชในการคั่วนะคะแต่ว่า แม่จอยบ่มักมันเนาะค่ะ ก็เลยใส่เป็นน้ำแทนจ้ะพี่น้องจ้านี่ เครื่องก็หอมเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่จอยก็จะใส่ไก่ลงไปจ้า ไก่นี่เฮาก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แม่จอยซื้อมา ซีกหนึ่งพี่น้องนี่ประมาณ150 บาทจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะไก่บ้านจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิคั่วนะคะเนาะ คั่ว ให้ไก่กับเครื่องมันเข้ากันหอมใส่กันพี่น้อง แม่จอยมักเฮ็ดแบบนี้จ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ็ดแบบนี้แล้ว มันเฮ็ดให้ไก่บ่คาวเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้ไก่บ่ว่าจะเป็นหมูบ่ว่าจะเป็นไก่เนาะค่ะมันจะบ่คาวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พอคั่วสักพักหนึ่งแล้วเราก็สิปรุงเครื่องเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้รู้สึกว่ามันเข้าเครื่องดีมันหอมดีแหมจ้ะ อันดับแรกแม่ยายจอยก็สิใส่รสดีลงไปจ้ะพี่น้องรสดีก็แม่ยายจอยก็เหลือนิดเดียวนะคะเนาะ ตามด้วยผงชูรสจ้ะผู้ใดมัก ใส่หลายก็ใส่หลายได้ตามสบายเลยเด้อจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยแล้วแต่ผู้มักจ้ะ หลังจากนั้นขาดบ่ได้เลยค่ะน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ คั่วให้เข้ากันพี่น้อง คั่วให้เข้ากันดีๆแล้วก็เฮาก็สิเติมน้ำก้นครกลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่จอยกะสิใส่น้ำก้นครกลงไปจ้ะพี่น้อง แกงอ่อมผู้ใดมักซดน้ำหลายก็สามารถใส่น้ำหลายได้เลยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแบบว่าน้ำบ่หลายมักน้ำออเจาะก็บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่น้ำลงไปอีกจักหน่อยพี่น้อง แม่ใหญ่จอยมักซดน้ำเนาะค่ะเนาะ มักซดน้ำจ้า เดี๋ยวถ้าให้ไก่สุกดีๆซะก่อนนะคะเนาะพี่น้อง เฮาจั่งสิมาใส่ผักลงไปจ้า ถ้าแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วมันก็สิเป็นฟองแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ เฮาก็สิตักฟองออกเนาะค่ะเนาะ ตักฟองออกให้เบิดเลยค่ะ เพื่อความสวยงามและก็น่ากินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แม่จอยก็สิตักฟองออก ค่อยๆตักออกจ้ะ น้ำมันก็สิแต่เป็นตาซดน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำมันก็จะใสสวยงามนะจ๊ะ มันก็สิเป็นตาซดกว่ากันเนาะค่ะ ดีกว่าเป็นฟองแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ตักออกเลยจ้า นี่ละจ้า ทีนี้เฮาก็จะมาใส่ข้าวคั่วนะคะพี่น้อง แม่ใหญ่จอยบ่มีข้าวเบือก็ใส่เป็นข้าวคั่วแทนเนาะค่ะพี่น้อง ไม่มีข้าวเบือเราก็ใส่เป็นข้าวคั่วแทนได้นะคะ นี่ มักข้นๆนัวๆก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวคั่วนี่มันก็สิซอยให้รสชาติของแกงเฮามีความเข้มข้น มีความนัวนะคะเนาะ เข้มข้นและก็นัวมากๆนะคะ นี่ล่ะจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ผักลงไปเลยจ้าพี่น้อง ไก่สุกดีแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่ผักลงไปเลยจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยมีผักอยู่สามสี่อย่างเนาะค่ะเนาะ มีกะหล่ำค่ะพี่น้อง ใส่กะหล่ำลงไปจ้ะ ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง กะหล่ำนี่ของคู่กันกับอ่อมเนาะ เพราะว่ากะหล่ำนี่จะซอยให้รสชาติอ่อมมันออกรสชาติหวานเนาะจ้ะ ให้น้ำอ่อมมันหวานนะคะพี่น้อง แล้วก็บะเขือจ้ะ บะเขือใส่หลายก็ผู้ใดมักกินบะเขือก็ใส่หลายได้เลยนะคะ ตามใจชอบตามใจมักเลยนะคะเนาะ ผักกาดจ้อนจ้ะพี่น้อง ผักกาดจ้อนจ้ะ เต็มหม้อคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวแม่จอยคนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปจ้ะพี่น้อง สักพักหนึ่งมันก็สิยุบลงไปเนาะค่ะเนาะ พอผักถืกความร้อนแล้วมันก็สิยุบลงไป ก็สิเหลือนิดเดียวพี่น้อง แรกๆเฮาใส่ลงไปมันก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จ้า กดๆลงไปก่อนพี่น้อง หลังจากนั้นก็มีต้นหอมอีกพี่น้องใส่ต้นหอมนำจ้ะ ใส่ต้นหอมไปนำขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้เลย ผักชีลาว ซอยให้แกงอ่อมหอมเนาะค่ะ แกงอ่อมนี่คันบ่ใส่ผักชีลาวนี่ก็บ่แม่นแกงอ่อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ ขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นแกงอ่อมเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ผักชีลาวลงไปด้วย เดี๋ยวแม่จอยคนให้มันเข้ากันก่อน คนให้ผักยุบลงไปก่อนพี่น้อง เต็มหม้ออายะคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่าเนาะเมนูนี่สำหรับคนที่มักกินผักพี่น้อง ไผมักกินผักก็จัดไปเลยจ้ะเมนูนี่ ใครชอบทานผักก็จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิ ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องถ้าให้ผักแล้วก็ทุกอย่างสุกดีๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังมา เบิ่งพร้อมกันว่า ซิมเบิ่งพร้อมกันว่ารสชาตินัวหรือยังเนาะค่ะพี่น้องถ้าแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ เขาก็มาเปิดเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า เทนเทนเทนนี่จ้าพี่น้อง แกงอ่อมแกงอ่อมไก่จ้า สุกเรียบร้อยแล้วบ่พี่น้องเบิ่งกันเด้อจ้าเฮามาซิมเบิ่งรสชาตินำกันก่อนว่า มันขาดหยังบ่เนาะค่ะเนาะแม่จอยก็แกงแบบว่า น้ำบ่หลายเนาะค่ะเนาะใส่น้ำบ่หลาย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่จอยซิมเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันขาดหยังบ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง ชุนน้ำแกงจ้ะ พี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า แม่จอยกะสิใส่น้ำปลาไปนิดนึงจ้ะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ตามด้วยลูกโดดพี่น้องจ้า ใส่ลูกโดดลงไปนำนะคะเนาะ โอ้ยแม่จอยกะ <coughs> <coughs> สมัครควันพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องสำหรับแกงอ่อมนะคะมื้อนี้เนาะ แกงอ่อมแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า แกงอ่อมแซ่บๆนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะแม่ยายจอยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะที่รับชมคลิปแม่ยายจอยจนจบนะคะ ผิดพลาดประการใดกะแม่ยายจอยกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ